เอายัง สวัสดีครับวันนี้
สวัสดีครับ
TONO Channel นะครับวันนี้นะครับผมอยู่ที่สวน สวนชมพูนุชนะครับเป็นสวนบอนไซน่า น่าจะสวนสวนเดียวนะครับที่อยู่เส้นนี้นะครับก็จะมีของพี่ทิวอีกอยู่ข้างในแต่วันนี้นะครับผมอยู่ผมอยู่กับพี่โน้ตนะครับเจ้าของสวนพี่โน้ตสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้โห ผมเห็น หลายรอบแล้วแหละแต่ว่าไม่ได้ มาแวะนะก็จะแม่จะอยู่ก็เลยจะ
ใช่ครับ
ไม่ไม่เห็นพี่โน้ตก็เลยไม่ไม่กล้าถ่ายอันนี้ก็ขออนุญาตถ่ายแล้วกัน
ได้เลยครับ
นี่นะครับ
ยินดีครับ
นี่สวน เบอร์โทรก็ตามนี้เลยใช่ไหมครับ สวนพี่โน้ตมีอะไรบ้างครับนอกจากบอนไซก็จะมี
ก็จะเป็น เป็นไม้ใบครับผม ไม้ใบเป็น
อ๋อไม้ใบพวกบอนสีอะไรทั่วไปเนาะ
บอนสีเป็นเสน่ห์จันทร์ครับ
อ๋อเดี๋ยวเราค่อยไปไปดูตรงนู้นเดี๋ยวเรามาดูบอนไซก่อน
ครับผม
แต่หลักๆพี่โน้ตก็รับจากสวนทั่วประเทศด้วยนะครับหรือว่ายังไง
ใช่ครับ รับจัดสวน
รับจัดหาไม้
รับจัดหาไม้ตามออเดอร์ครับผม
อ๋อ นี่ครับบอนไซก็ สวยๆหลายต้นนะแต่เสียดายเมื่อกี้มา เยอะแหละลูกค้า ลูกค้าเข้านะรับไปหลายต้นเลย
ลูกค้ารับไปเกือบสิบต้นนะครับ <laughs> ใช่ครับ
โหเกือบสิบต้นเลย โหบางเลยนะ
บางเลยครับ
ดูนะครับมาเริ่มจากตรงนี้นะครับอันนี้อะไรครับหมากเลยครับพี่
หมากครับผม
โอ้โหสวยมากนะ
หมากเล็กหมากน้อย
ส่วนนี้มี ดีอย่างหนึ่งนะครับคือเข้ามาแล้วไม่ต้องถามราคาเลยคือจะมีแท็กป้ายบอกชัดเจนนะครับว่าแต่ละต้นราคาเท่าไหร่
ติดไป
ราคาก็ตามนี้เลย
ครับผม
นี่อย่างนี้สองพันห้า
ครับ
อืมก็โอ้นี่มะขาม
คุยกันถูกใจก็ราคาก็อีกราคาหนึ่งครับ <laughs> ใช่ครับผม
อาจจะอาจจะถูกกว่านี้ใช่ไหมครับ อันนี้ก็ติดโดยประมาณอันนี้มะขาม ต้นนี้อยู่เท่าไหร่ครับเนี่ยพี่นนท์
ต้นนี้จะอยู่ที่ สามพัน ครับผม
สามพันนะครับมะขามไซส์ใหญ่
สามพัน มะขามเปรี้ยวครับ
นี่อีกนี่อันนี้มันเบอรี่ มันเบอรี่กอหิน
มันเบอรี่ครับ
นี่พันสอง โอ้หมากต้นนี้ หมากต้นนี้สวยนะครับ อันนี้ สี่พัน
ต้นนี้ สี่พัน ครับ
พัน
จริงๆเดิมทีเนี่ยจะมีเยอะมากครับ สองล็อกเลย แต่คือตั้งแต่คุณพ่อท่านเสียก็ไม่มีคนช่วยทำครับ ทำคนเดียวทำไม่
อ๋อ
ไม่ทันไม่ไหว
ทำไม่ทัน
<laughs> มันใช้เวลาครับ
นี่ พี่โน้ตส่งออนไลน์ไหมครับนี่
ส่งออนไลน์ด้วยครับผม
ส่งทั่วประเทศเลย
ทั่วประเทศครับ
บอนไซเนี่ยนะ
ใช่ครับ
อ๋อนี่ส่งนะครับ
ส่งทั่วประเทศเลย
นี่ใครสนใจใครสนใจต้นไหน ส่งได้ครับอาจจะบวกค่าส่งหน่อยเนาะ
ใช่ครับ ก็ ถ้าต้นไหน ตีรังได้ก็ตีรังส่งเลยครับ ถ้าถ้าต้นไหนลูกค้าอยากได้ความปลอดภัยก็
อ๋อ
ทางเราก็ ส่งเป็นโลเหมาโลทางปนส่งให้เลยครับ
อ๋ออืม นี่ครับดูอันนี้ต้นอะไรนะครับพี่โน้ต
อันนี้เข็มม่วงครับผม
เข็มม่วงนะครับ สวยนะครับต้นมันมีดอกไหมครับในต้นนี้
ดอกจะสีม่วงครับ
อ๋อเข็มม่วงดอกชื่อตามสีเลยนะ
ม่วงม่วง
สีนี่สวย
ดอกจะหอมอ่อนๆครับ
ต้นนี้สามพันห้านะเข็มม่วง
อ่าครับผม
อันนี้
อันนี้ช้อนเงินช้อนทองครับ
ช้อนเงินช้อนทองนะครับ ต้นนี้ก็สามพันห้าสวยอยู่สวยสวย นี่ก็จะมี อันนั้นอะไรครับพี่โน้ต
ม่วงเจริญครับผม
ม่วงเจริญนี่น่าจะ
ม่วงเจริญเพิ่งเพิ่งเปลี่ยนดินไปครับตัวนี้
ใบกลางเหรอ ม่วงเจริญ
ม่วงเจริญใบกลางครับ
นี่ สามพันห้านะครับ แล้วก็มาดูไซส์ใหญ่ขึ้นมานิดนะครับ อันนี้ก็จะเป็น อะไรครับพี่โนต
อันนี้จะเป็นหนามพรมครับผม
หนามพรม
ครับผมหนามพรมหรือต้นพรมนั่นแหละครับ
หนามพรม โอ้ ต้นนี้ราคาเท่าไหร่ครับนี่
ต้นนี้สามพันครับผม
สามพันต้นนี้ก็ส่งได้ใช่ไหมครับ
ส่งได้ครับ
สามพันหนามพรมนะครับต้นหนามพรม
หนามพรม
นี่มาดู ไม้ พิมพ์นิยมมะขามของเรา
ขามครับ
ต้นนี้ก็สวยนะครับ อันนี้มอส อาจจะแดดแรงไปหน่อยช่วงนี้
แห้งครับ แดดแรงครับช่วงนี้
สามพันห้านะครับนี่ไซส์ใหญ่นะไซส์ใหญ่ สามพันห้า สวยๆ อันนี้เข็มชมพูใช่ไหมครับ
ผม เข็มชมพูครับ
อ๋อดอกมันจะเป็นสีชมพูเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อนี่เข็มชมพูอันนี้เท่าไหร่ครับพี่
อันนี้สามพันห้าครับผม
สามพันห้านะครับเข็มชมพู หางใหญ่ๆนี่ เออเดี๋ยวค่อยมาดูโซนนี้แล้วกันครับมาดูโซนนี้
ครับผม ส่วนนี้จะเป็น เล็กๆครับ
โซนนี้ก็จะเป็นไซส์จิ๋วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ่าพี่นศยกขึ้นให้ดูก็ได้ครับ
อันนี้จะเป็น มะสังดัดครับผม
อันนี้เป็นมะสัง
มะสัง ครับผม
ไม้ดัดทั่วไปนะครับ
ดัดทั่วไปครับ
อย่างนี้ขายยังไงครับพี่นศ
อย่างนี้จะราคาจะอยู่ที่สามร้อยครับผม
สามร้อยเอ้ยหลักสามร้อย
จะขายขายดีมากครับพวกเนี้ย
นี่ อ๋อ
พวกไซส์เล็กเนี่ยขายทุกวันเลยครับ
นี่ครับอย่างอย่างนี้เหรอครับพี่นศพี่นศ
ใช่ครับอันนี้เป็นแก้วแคะอินโดครับ
แก้วเคะนี่ครับ นี่ครับแล้วก็มีไซส์ขยับไซส์ขึ้นมาอีกนิดนึง
ใช่ครับ
ก็จะเป็น
สำหรับคนงบน้อยก็จะเป็นหลักร้อยหมดเลยครับตรงนี้
หลักร้อย อันนี้ตะโก
ตะโกนาครับ
โกซูโม่ นี่ไซส์เล็กแล้วก็ มีชาฮกเกี้ยนนะครับพี่
ชาฮกเกี้ยนครับ
ชาฮกเกี้ยนไซส์นี้นะครับ
ไซส์จิ๋วไซส์น้อย
อืมต้นนี้ก็ราคาอยู่ประมาณ
สามร้อยครับผม
สามร้อยนี่ใหญ่นะครับ
สามร้อยบาท
สามร้อยบาทเอง ใครสนใจเดี๋ยวผมขึ้นเบอร์โทรไว้ให้นะครับขึ้นเบอร์โทรไว้ให้โทรมานี่อันนี้ก็เป็น เกล็ดปลาหมอนะครับ
เป็นเกล็ดปลาหมอครับผม
เกล็ดปลาหมอ นี่ก็พันพันต้นๆนะพันสอง
พันสอง พันต้นต้นครับ
นี่มี นี่ก็มี อ่า
ที่ที่เห็นบางๆนี่คือขายทุกวันครับตรงเนี้ย
อ๋อตรงนี้คือ
ก็
คือมัน ราคามันไปไวใช่ไหมครับ
ใช่ครับราคาไปไว้หลักร้อยหลักร้อยหลักพันต้นๆครับพันนิดๆนี้ชาฮกเกี้ยนครับผม
หลักร้อยเนาะ นี่ครับ นี่พันกว่าบาท อันนี้ก็ได้ทรงได้อะไรนะมีกิ่งตาม ตามนี่เลย
ครับ
ตามตำราเลย นี่ก็สร้าง นี่นะครับก็เป็นบอนไซ อ่ามาดูข้างในนะครับ เอออันนี้ อันนี้ต้นอะไรนะครับพี่
อันนี้เป็นบล็อกวูดครับผม
บล็อกวูดนะครับผิวจะดูแบบเก่าแก่มาก บล็อกวูด
ใช่ครับผิวจะลายๆหน่อย
อ๋อราคาแปดร้อย นี่ มาดูต้นนี้ครับ ต้นนี้ อ่า
อันนี้
ต้นนี้
จะเป็นไก่ขาวครับ
ไกลขาว
ใช่ครับ
อ๋อมันต่างกับไกลใบแดงอยู่ใช่ไหม
ต่างครับเพราะว่าใบใบอ่อนเนี่ยถ้าเป็นตัวแดงเนี่ยมันจะเข้มกว่าครับ
อ๋อใบขาวนี่ครับอันนี้ก็ราคาอยู่แค่พันสอง
ครับผมพันสอง
พันสองเองนะครับ มาดูต้นอีกต้นหนึ่งนะครับข้างใน โอ้กระถางนี่สวยนะ อันนี้นะครับเป็น หมากอีกต้นหนึ่งนะครับ
ครับผม
นี่ก็สวยนะครับ อันนี้
อันนี้จะเป็นม่วงเจริญ
สองพันนะครับ แล้วก็จะมีอันนี้อะไรนะครับม่วงเจริญ
ม่วงม่วงเจริญครับผม
อันนี้เป็นม่วงเจริญนะครับ
ใช่ครับ
นี่โหต้นใหญ่มากเลยนะ
ครับผม
พุ่ม ออกถ้าเอาไปทำออกแนวจามจุรี จะสวยนะ
ใช่ครับตัวนี้ดอกเพิ่งเพิ่งหมดไปครับตอนแรกดอกโหเยอะมากเลย
อ๋อ ไม่พันห้าเองนะครับเนี่ย
ใช่ครับ
ตัวนี้พันห้า
ขายไม่แพงครับต้นนี้
อ๋อ นี่ข้างในก็จะมี
อันนี้ก็ทำเอาขนาดไว้ก่อนครับยังยังไม่ได้คัดกิ่ง
อ๋อ อันนั้น อันนั้นโมกอะไรครับนะ
อันนี้เป็น
ต่อใหญ่มาก
โมกพวงครับผม
อ๋อโมกพวง
โมกพวงหมกหมกลากไว้อยู่ครับ
โอ้โหโมกพวงแล้วก็มีอันนั้นข่อย
คอยครับ
อ่าพวกนี้ก็ทำไว้นะครับ
อันนี้เป็นไซใบมะดันครับผม
อ๋อใส่ใบมะดัน นี่ดูเข็ม เข็มถาดนี้ต้นเข็มนี้ขายไหมครับนี่
เข็มตัวนี้โชว์เอาไว้โชว์ครับยังไม่ไม่ได้ขายเลยตัวนี้มันเป็น
เอาไว้โชว์ อ๋อ
ไม้เก่าแล้วครับหลายปีแล้ว
อ๋อ
ต้องมันต้องคัดคัดกิ่งใหม่หมดเลยครับ
อ๋อ
ต้องดัดใหม่อะไรใหม่หมดเลย
นี่ครับ มันมีดอกจะสวยมากนะครับดอกเต็มต้น
ตัวนี้มันรื้อมาจากในสวนครับยังไม่ได้ทำอะไรเลยตัวนี้
อ๋อ
<laughs> เอามาตั้งไว้ก่อน
อ๋อ นี่ก็จะมีพวกพวกนี้ก็ขายเหรอครับขายไหมหรือว่า
ก็ จริงๆผม ผมเลี้ยงไว้ก่อนครับรอกิ่งคัดกิ่ง
อ๋อ ก็เริ่มขนาดกำลังสวยนะครับกำลังพอดี
แต่ถ้ามีมีลูกค้าสนใจก็ก็ขายครับก็จะ
อ๋อ
หลักร้อยครับพวกนี้
พวกนี้นะครับ
ใช่ครับจะหลักร้อยม่วงเจริญนี่ก็ต้นละสี่ร้อย
ม่วงเจริญหลักร้อย อ๋อ
เพราะว่ามันยังไม่ได้ทำอะไรเลยครับต้นนี้ยังไม่ได้สร้างรายละเอียด
อืม
จริงๆเนี่ยบอนไซจะมีสองล็อกเลยครับแต่ว่า มัน ไม่มีเวลาทำครับ ทำไม่ทันมันใช้เวลาแล้วมันก็
อ๋อ
มันก็เลยต้องลดลดขนาดลงมาลดล็อกลงมา <laughs> ดูแลไม่ทันครับ
ลดขนาดลงอ๋อ ดูแลไม่ดูแลไม่ไหว ไม่ทัน โอเคเดี๋ยวเรามาดูโซนไม้ใบกันนะครับว่า มีอะไรบ้างพวกนี้ก็ส่งเหมือนกันไหมครับเนี่ย
ส่งทุกอย่างเลยครับผม
อันนี้กระท่อมมั้ง
อันนี้กระท่อมครับ
นี่กระท่อมก็มี
กระท่อมคือเอามาเป็นตัวอย่างเฉยๆครับ
อ๋อ
จะมีต้นใหญ่อยู่ในบ้าน
แต่ แต่ที่จริงมีเยอะกว่านี้
ใช่ครับมีเยอะ
พวกนี้ก็ส่งเหมือนกัน
ส่งทุกชนิดเลยครับทุกอย่างเลย
นี่พวกนี้นะครับก็จะเป็นออมชมพู
อมชมพูบัวแดง
พวกนี้ขายยังไงครับนี่
อมชมพูก็กระถางละสามร้อยครับ
สามร้อยส่งทั่วไทย นี่ครับก็
ช่วงนี้หน้าหนาวมันก็จะยุบหน่อยครับบอนสี
ยุบหน่อยอ๋อใบมันเนาะ
บางต้นมัน มันอาจจะไม่สวย
ออมชมพูอันนี้ก็ พวกนั้นก็ราคาหลักหลัก
ตัวนี้ก็กระถางละร้อยครับเบอร์รี่มา
กระถางละร้อยนะครับ
ใช่ครับ
นี่ก็จะมี ไซส์พวกนี้ก็ส่งนะครับมีกระท่อมนี่กระท่อม
ครับ
นี่เอามาโชว์เฉยแต่ที่จริงมี
กระท่อมนี่มีมีหลายขนาดครับอันนี้คือเป็นตัวอย่างเฉย
มีหลายขนาด อันนี้พันธุ์อะไรครับนี่
อันนี้เป็นก้านแดงครับผมแต่อยู่ในบ้านจะมีก้านแดงแล้วก็จะมีก้านแดงหางกั้ง
ก้านแดง อ๋อ
ครับผม
โอ้ครับไปดู ฟอร์มใหญ่ๆนะครับ บอนสีฟอร์มใหญ่ๆ โอ้ฮกหลง
อันนี้จะเป็นฮกหลงครับ
ฮกหลง พวกนี้ก็ส่งเหมือนกัน
ส่งเหมือนกันครับ
ราคาเป็นยังไงบ้างครับเดี๋ยวนี้
ราคามันจะซอฟลงกว่าช่วงก่อนครับตอนนี้กระแสมันก็เงียบๆนะครับก็
อ๋อ
ช่วงก่อนเนี่ย สองกระถางเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ สามพัน แต่ตอนนี้ราคาเราก็ต้องลดตามท้องตลาดนะครับก็อยู่ที่ประมาณพันกว่าบาทพันต้นๆครับ
อืม อ๋อนี่ครับกระถางใหญ่นะ
ใหญ่มากครับ
กระถางใหญ่ โอ้มีหลายอย่างนะครับหลายอย่างโอ้ตัวนี้ ตอนนี้กระแสตัวนี้เป็นยังไงครับ
มาแรงมากครับเสน่ห์จันทร์
นี่ครับคนตามหาเยอะนะครับ
ใช่ครับ
เสน่ห์จันทร์อ๋อมันมีดอกแบบนี้ด้วยครับอุ้ย
ใช่ครับ ตัวดอกนี่ถ้าเขาผสมเกสรแล้วก็มันก็นำเม็ดไปเพาะได้อีกครับ
อ๋อนี่ครับเสน่ห์จันทร์
ตัวนี้ราราคายังยังยังแรงอยู่ครับ
เสน่ห์ ครับอย่างนี้ขายยังไงครับเนี่ย
ถ้าเป็นกระถางดำแบบนี้ครับจะอยู่ที่ สามพัน
สามพันโอ้โหยังขายยังดีมากเลยนะ
ครับผม ถ้าเป็นกระถางส้มจะอยู่ที่ สองพัน ครับ
สองพัน แล้วพวกนั้นนะครับ
อันนี้จะกระถางละแปดร้อยครับกระถางดำ
แปดร้อยอ๋อมันมันต่างกันอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับตัวนี้โกเมนเนี่ยคือในท้องตลาดมันก็มีเยอะราคาจะไม่ค่อยแรงมาก
อ๋อ อ๋อ นี่ครับมาดู
แต่ก่อนก็จะมีเป็นจันเสน่ห์จันนาคเสน่ห์จันดำสำริด จันเงินเงี้ยมีหมดเลย
อ๋อ
จันมโนราจันตะโคลบมีหมดครับ
อืมนี่ครับดูใบมัน ความแตกต่างนะครับนี่ใบ สวยอย่างนี้สามพันอันนี้สองพันอันนี้แปดร้อย
ใช่ครับ ครับ
อ๋อพวกนี้ก็ส่งทั่วไทย
ส่งเหมือนกันหมดเลยครับส่งทุกอย่างครับผม
ส่งนะครับ ส่งทุกอย่าง <laughs> นี่แล้วมีอะไรครับนี่เยอะเลยพวกนี้
อันนี้จะเป็นเสน่ห์จันดำพังงาครับ
อ๋อเสน่ห์จันดำ
จันดำพังงาจันป่า
พวกนี้ขายยังไงครับ
อันนี้จะถุงละสามร้อยครับผม
อ๋อครับโอเค
ถุงละสามร้อยบาท
ก็ใครสนใจนะครับก็โทรเข้ามา ตามเบอร์ที่ขึ้นไว้นะครับ
ครับผม
ก็ส่งทั่วไทยนะครับส่งออนไลน์ก็ดีอย่างนี้นะครับ ตัวชื่อสวนอะไรนะครับ
สวนชมพูนุชครับผม
สวนชมพูนุชนะครับอยู่ที่บ้านดงบังนะครับอยู่ เข้ามาลึกไหมครับอยู่ซอยไหนนี่
เข้ามาในถนนสายพันไม้เลยครับถนน
ถนน
บ้านดงบังเข้ามา จากปั๊มปตทประมาณหนึ่งกิโลนะครับผม
หนึ่งกิโลนะครับ
อยู่ซ้ายมือครับ
ซ้ายมือชื่อมีสวนเดียวครับที่มีบอนไซเส้นนี้ทั้งเส้นมี
ครับผม ทั้งเส้นมีแค่ร้านเดียวครับ
ร้านเดียวนะครับโอเคอย่างนี้ก็ขอบคุณพี่โน้ตมากนะครับที่ให้เกียรตินะครับ
ครับผม ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ